พิกาจู ปิกาจู ปิกาจู ปิกาจู
ตรุษจีนปีนี้ใครๆก็พูดว่าพีคาชูเพราะทรูพาเหล่าโปเกมอนแสนน่ารักมาร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนแบบสนุก สุข เฮง ไปด้วยกันกับงาน Lucky Together with Pokemon กับการลุ้นโชค 2 ต่อ ที่ True Shop True Coffee และ True Partner แค่สมัครบริการ ซื้อสินค้า หรือชำระค่าบริการ ก็รับทันที อั่งเปาจากทรูและโปเกมอน ต่อที่ 1 เปิดอั่งเปา รับของรางวัลมากมาย ต่อที่ 2 ส่งชิงโชคลุ้นรางวัลใหญ่ แพ็กเกจทัวร์ฮ่องกงสร้อยคอทองคำและอื่นๆอีกมากมาย
วันที่ 18 ถึง 22 กุมภาพันธ์นะคะ ที่ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์
และในงานนะครับยังมีซุ้มตรุษจีนโปเกมอน และมีกระบวนพาเหรดอันยิ่งใหญ่นะครับ
และที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ก็จะมีโชว์เชิดสิงโตด้วยค่ะ ซึ่งโชว์เชิดสิงโตนี้นะคะ จะพิเศษสุดๆเลย แต่ว่าจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนเนี่ยก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันในงานนะคะ